สวัสดีค่ะครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะเมนูของเราวันนี้ต้มยำปลาทูสดน้ำใสนะคะรสชาติจัดจ้านแซ่บๆเลยค่ะทานเป็นกับแกล้มหรือจะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยเช่นกันนะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำพร้อมกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะเราใช้ปลาทูสดนะคะประมาณ550กรัมค่ะได้ทั้งหมด7ตัวนะคะส่วนเครื่องต้มยำของเราก็จะมีข่า1แง่งนะคะตะไคร้ประมาณ3ต้นค่ะใบมะกรูด 4-5 ใบนะคะเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกแดงพริกเขียวจินดานะคะความเผ็ดตามต้องการเลยนะคะความเปรี้ยวใช้มะนาวนะคะ1ผลเพิ่มความหอมด้วยใบกะเพรา ผักชีฝรั่งค่ะ หอมแดงค่ะ 8-10 หัวค่ะ พริกขี้หนูสวนนะคะเป็นลูกโดดเพิ่มความเผ็ดให้จี๊ดจ๊าดยิ่งขึ้นนะคะส่วนเครื่องปรุงน้ำต้มยำนะคะก็จะมีซุปก้อนค่ะเราใช้ซุปก้อน1ก้อนนะคะน้ำปลา2ช้อนโต๊ะค่ะเกลือแกง1ช้อนชานะคะผงนัวครึ่งช้อนชาค่ะใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะมะขามนะคะเอาไว้หน่วงในน้ำซุปนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะส่วนปลาทูนะคะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยผ่าบริเวณคอนะคะควักไส้ควักพุงเขาออกนะคะ ส่วนตะไคร้นะคะ ให้เราทุบๆก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ บุบๆที่หัวตะไคร้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะซอย เป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ จะซอยตรงหรือซอยเฉียงได้เลยนะคะ มาหั่นเป็นแว่นเล็กๆค่ะข่าอ่อน1แง่งนะคะ หอมแดง ให้เราใช้วิธีบุบนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้มีดบุบเขาได้เลยค่ะ พริกแดงจินดานะคะเราจะบุบหรือเราจะโขลกก็ได้นะคะถ้าเราบุบความเผ็ดก็จะน้อยลงนะคะถ้าเราโขลกความเผ็ดก็จะเยอะขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราขอโขลกหยาบๆแล้วกันนะคะ เราอยากให้รสชาติ จัดจ้าน เราขอโขลกพริกบุบๆแล้วกันค่ะ ใส่พริกขี้หนูสวนลงไปโขลกด้วยสัก 4-5 เม็ดนะคะจะเพิ่มความหอมนะคะจะได้กลิ่นของพริกขี้หนูสวนค่ะ ประมาณนี้นะคะส่วนใบมะกรูดนะคะ ให้เราฉีกตามเคยค่ะ เอาก้านตรงกลางออกนะคะ มะนาวให้เราฝานเป็นชิ้นไว้นะคะหรือใครจะคั้นน้ำไว้ก็ได้ค่ะตามความสะดวกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผักชีฝรั่งนะคะ ให้เราซอยไว้เลยค่ะ กะเพราเพิ่มรสร้อนแรงให้กับต้มยำปลาทูของเรานะคะ เด็ดใบไว้เลยค่ะใช้เฉพาะใบนะคะ ตั้งหม้อแล้วใส่น้ำลงไปค่ะ ปริมาณน้ำตามต้องการเลยนะคะ ประมาณนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ปลาทูของเรา7ตัวนะคะตามด้วยซุปก้อนลงไปเลยนะคะ1ก้อนค่ะเกลือแกงค่ะ1ช้อนชานะคะ มะขามนะคะ มะขามประมาณ1นิ้วโป้งมือค่ะใส่ลงไปเลยค่ะตามด้วยข่านะคะ ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดนะคะใส่ไปบางส่วนก่อนนะคะ เราจะให้น้ำซุปของเราเดือดสักพักหนึ่งก่อนนะคะเพื่อจะได้รสชาติของข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ น้ำต้มยำของเราจะได้ส่งกลิ่นหอมนะคะ ให้เขาเดือดสักพักก่อนค่ะ เนี่ยค่ะน้ำต้มยำเราเดือดได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะให้เราใส่ปลาทูลงไปได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะให้เราช้อนฟองออกได้เลยค่ะ ใครจะใส่เห็ดฟางหรือเห็ดนางฟ้า ใส่เห็ดเพิ่มเติมได้เลยนะคะแต่วันนี้ครัวแคมป์บ้านๆไม่มีเห็ดนะคะก็เลยได้ต้มปลาทูเพียวๆค่ะ หลังจากที่เขาเดือดมาพักหนึ่งนะคะ ให้เราใช้ไฟกลางได้เลยนะคะค่อยๆต้มเดี๋ยวท้องเขาจะแตกค่ะ นะคะ หลังจากนั้นปรุงรสชาติได้เลยค่ะหอมแดงบุบลงไปเลยนะคะ ตามด้วยพริกค่ะ พริกจินดาที่เราโขลกไว้นะคะเราจะใส่มากใส่น้อยตามความชอบเราเลยนะคะ ให้รสชาติจัดๆเลยค่ะ ต้มต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ปรุงรสชาติได้เลยนะคะใส่น้ำปลาลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ ผงนัวนะคะครึ่งช้อนชาค่ะ ให้ชิมรสชาตินะคะรสชาติได้ที่แล้วใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะส่วนที่เหลือค่ะ ตามด้วย ผักชีฝรั่งนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ให้เราปิดเตาได้เลยนะคะ ตามด้วยใบกะเพราค่ะรสร้อนแรงนะคะเพิ่มรสชาติให้กับต้มยำปลาทูของเราค่ะ บีบมะนาวลงไปนะคะ ประมาณ1ลูกค่ะ จะได้ความหอมจากมะนาวสดนะคะแล้วก็ความเปรี้ยวรสชาติก็จะ ได้ความสดของมะนาวค่ะ ให้โรยลูกโดดลงไปได้เลยนะคะ พริกขี้หนูสวนค่ะ เนี่ยค่ะเพียงแค่นี้นะคะ ต้มยำปลาทูของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเป็นเมนูที่น่าทานมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ ต้มยำปลาทูของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะหากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวแคมป์บ้านๆไว้นะคะจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายทานอร่อยนะคะจะทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือจะเป็นกับแกล้มก็อร่อยเช่นกันค่ะ นะคะ น่าทานมากๆค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะเราจะแนบไว้ท้ายคลิปนะคะ หากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมไปลองทำทานนะคะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ